สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Money in the Box คลิปที่ 2 ของวันที่ 27 เมษายนนะครับ วันนี้ <laughs> ฟิตหน่อยนิดนึงนะครับ พอดีเจอคำถามหนึ่งที่คิดว่าตอบไม่ยาวได้เนาะ แล้วไม่ได้มีดีเทลในแบบที่ต้องอธิบายแบบยกตัวอย่างอะไรนะครับดังนั้นขอมาตอบเป็นคำถามที่ 2 เลยแล้วกันนะครับคำถามคืออสังหาก็สนใจหุ้นรายตัวก็สนใจด้วย อย่างเงี้ยทำ2อย่างได้ไหมคนเรามันจะสำเร็จ2อย่างได้ไหม นะครับจริงๆถ้าดูคำถามเร็วๆเนี่ย ก็คือ มันไม่ตายตัวหรอกนะครับดังนั้นคำตอบก็จะเป็นคำตอบในเชิงความเห็นของผมแล้วกันนะครับความเห็นขึ้นชื่อว่าความเห็นแปลว่าผิดได้เนาะแล้วก็คิดไม่เหมือนกันได้นะครับ มาดูคำถามกันนะครับพอดีอายุเท่าผมด้วยนะผมก็เลยรู้สึกว่า ตอบแบบ พูดตอบน่าจะดีกว่านะครับคันจะพิมพ์มันก็ไม่รู้จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกอะไรได้ขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับคุณเอผมอายุ37น่าจะเท่ากับคุณเอหรือเปล่าเท่าครับเท่าผมเกิดสิงหา26นะครับ ปีนี้จะ37เต็ม ผมขออนุญาตเรียกคุณเอว่าโค้ชอันนี้แหละที่ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ถ้าโค้ชการเงินให้มีโค้ชหนุ่มคนเดียวก็พอแล้วนะครับ <laughs> ผมขอเป็นคุณเอแล้วกันนะครับ ผมติดตามคุณเอมาตลอดแล้วก็ดูคลิปกับทุกซีรีส์สอนได้ดีมากขอบคุณนะครับผมเอามาอ่านก็เพราะผมรู้สึกดีนะครับ <laughs> ให้ทั้งหลักคิดวิธีการส่วนตัวขอบคุณมากชื่นชมและศรัทธานะครับขอบคุณครับ ผมติดตามโค้ชและโค้ชหนุ่มเห็นไหมเรียกโค้ชหนุ่มอย่างเดียวก็พอแล้วผมว่าโค้ชหนุ่มอะ ตัวจริงแล้วนะครับเรียกผมคุณเอนะครับผมติดตามคุณเอและโค้ชหนุ่มมาประมาณเกือบ3ปีแล้วครับ ได้ลงทุนผ่านกองทุนรวม SET50 RMF เมื่อปีที่แล้วนะครับดีใจด้วยนะครับขาดทุนแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ถือว่าได้รับประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับ ใช้เวลาศึกษา1ปีจากโค้ชใน YouTube และใช้เวลาอีก1ปีศึกษาอสังหาตอนนี้ก็ได้คอนโดเล็กๆไว้ให้เช่า นะครับตอนนี้ผมอยากซื้อหุ้นรายตัวครับ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงโอกาสที่ดีในการศึกษา และลงทุนเพราะว่าไม่สามารถออกไปดูอสังหาได้ช่วงนี้ work from home ใช่ไหมครับ social distancing นะครับ ประกอบกับหุ้นตอนนี้เนี่ยก็ราคาถูกมาก อันนี้ถูกจริงไหมอยู่ที่เราประเมินนะครับ จริงอยู่โอกาสนั้นมีมาเรื่อยๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่และนานไหมตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีจริงไหมครับ ฟันธงยากอ่ะ เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันฟันธงยากคือ เอาตอบเลยก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ถูกมีไหมหุ้นที่ถูกก็ต้องมีอยู่แล้วในหุ้นในตลาดหุ้นไทยมีหุ้น 600-700 ตัว มันย่อมมีตัวที่ถูกและตัวที่แพงอยู่แล้วนะครับแต่บอกได้ว่าโดยเฉลี่ย ตลาดมันตกลงมาเยอะใช่ไหมครับแม้ตอนนี้มันจะฟื้นมาแล้วเนี่ยแต่ณราคาเนี้ยมันก็มักจะถูกกว่าราคาที่มันตกมาอยู่ดี แปลว่ามันถูกไหมมันก็ถูกอยู่ แต่เราต้องอย่า จะบอกว่า อย่าหลงไปกับการเทียบกับราคาเดิม เพราะราคาเดิมอ่ะมันเป็นราคาตอนที่ยังไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ราคาตอนนี้ มันถูกลงต้องพูดอย่างนี้มันถูกลงแต่มันอาจจะแพงไปข้างหน้าก็ได้ คำว่าแพงไปข้างหน้าคือแปลว่าถ้าเราจะหาเจอว่าอะไรถูกจริงเราต้องเข้าไปวิเคราะห์ให้ได้ว่า กิจการไหนที่จะผ่าน ช่วงโควิด -19 นี้ไปได้ คำว่าผ่านได้ก็คือ ช่วงนี้รายได้เข้าน้อยใช่ไหมครับรายจ่ายยังต้องจ่าย บางบริษัทยังมีดอกเบี้ย คำว่าผ่านได้ก็คือผ่านช่วงนี้ได้อะช่วงที่ cash flow เข้ามันน้อย cash flow ออกยังมี เพราะถ้าผ่านไม่ได้อาจจะเจ๊งก่อนนะครับ ยังไม่ทันได้ฟื้นเลยแปลว่าหุ้นที่ถูกแล้วอาจจะมีถูกกว่า นะครับแล้วคำว่าผ่านได้อีกมิติหนึ่งก็คือ ผ่านแล้ว ต้องกลับมาค้าขายได้ และควรจะโตได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ผ่านได้คือไม่เจ๊งแต่ว่าพอผ่านไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า ธุรกิจนั้นมันเป็นธุรกิจเก่าไปแล้วลูกค้าไม่ใช้ไม่ซื้อไปแล้วลูกค้าหันไปบริโภคอย่างอื่นซื้อผ่านช่องทางอื่นซื้อผ่านคู่แข่งอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นเวลาบอกว่า ตอนนี้หุ้นถูกมากเนี่ยผมจึง ไม่กล้าฟันธง มันอยู่ที่เราเนาะดังนั้นก็อยากฝากหลักการนี้ไปอะครับว่าอย่าไปเหมารวมนะมันอาจจะ มีทั้งถูกและไม่ถูกก็ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีจริงไหมครับ ยกคำจีนแล้วกันนะซึ่งผมก็ไม่รู้จริงหรอกนะครับแต่ผมดูหนังจีนมานะครับ <laughs> ที่เขาบอกว่า คำภาษาจีน ที่แปลว่าวิกฤตเนี่ยมันก็แปลว่าโอกาสได้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเป็นโอกาสที่ดีไหม ถ้าเลือกถูกก็เป็นโอกาสถ้าเลือกผิดก็เป็นวิกฤตนะครับ ดังนั้น ก็อันนี้จะพูดเตือนไว้ก่อนนี่ยังไม่เข้าคำถามเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เข้าคำถามของทางผู้ถามเลย แต่ไหนๆมีพูดเรื่องนี้แล้วผมจึงอยากเตือนไว้ก่อน นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ คำถามครับ การทำแบบนี้เป็นการศึกษาที่สเปะสปะหรือเปล่าก็คืออสังหาก็จะเอาตอนนี้ก็มีทรัพย์แล้วด้วยนะครับหมายความว่าได้ครอบครองทรัพย์แล้วก็ปล่อยเช่าแล้ว นะครับแล้วจะมาเอาหุ้นรายตัวอีก ไม่โฟกัสในสิ่งที่ทำหรือเปล่าคนเราสามารถประสบความสำเร็จเอาดีทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันได้ไหม เพราะตัวเองก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรมากอยู่ในช่วงกำลังศึกษาอสังหาก็จะเอาหุ้นก็น่าสนใจ เพราะทั้งสองก็ต้องให้เวลาต้องอุทิศเวลาด้วยกันทั้งคู่จริงไหมครับ คุณเอมีความเห็นยังไงบ้างแนะนำด้วยขอบคุณครับ นะครับปล.ผมมีเงินสำรองฉุกเฉินแล้ว12เดือนและประกันต่างๆก็ได้ทำแล้วเรียบร้อยนะครับโอเค นะครับ ผมก็จะตอบโดยการย้อนคำตอบคำถามนี่แหละนะว่า มันมีกฎหรือเปล่าว่าห้ามทำสองอย่าง มันมีกฎมีอะไรในโลกนี้ไหมที่บอกว่าห้ามทำสองอย่างผมว่าไม่มีนะครับ แล้วตอนนี้ที่บอกว่าไม่ได้รู้ลึกอะไรมากจริงๆเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับสัญญาณที่ดีของนักศึกษาหรือ learner เนี่ย คือการรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รู้อะไรมากหรือยังมีอีกมากที่ ยังต้องหาความรู้อย่างเงี้ย ดังนั้น ไม่แปลกที่เราจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้ลึกอะไรมาก ใช่ไหม ดังนั้นการไม่ได้รู้ลึกอะไรมากไม่ใช่อุปสรรคของการทำ2อย่างหรือ3อย่างหรือ4อย่าง นะครับ แต่อุปสรรคของมันคือ เรื่องของการจัดสรรเวลาจัดสรรพลังชีวิต จัดสรรความสนใจหรือที่ภาษาเขาเรียกกันว่า passion หรือว่า ความลุ่มหลงเนี่ย ดังนั้น ถ้าตอบตามความเห็นผมนะครับ ความลุ่มหลงเราถึงคือเรามีแรงผลักดันที่มากพอ เวลาเรามีพอ ทรัพยากรพลังชีวิต เวลากับครอบครัวอะไรเราจัดสรรได้แล้วมันมีพอที่จะศึกษา1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง มันทำได้ทั้งนั้นใช่ไหมครับ แล้วขึ้นชื่อว่าการศึกษาเนาะเรากำลังพูดถึงการศึกษา ที่ไม่ใช่แค่ตำราหลักการเราคือจะศึกษาถึงขั้นปฏิบัติ ซึ่งคำว่าปฏิบัติเนี่ยเราจะศึกษาถึงขั้นเชี่ยวชาญใช่ไหมมันจะมี step เคยได้ยินไหมครับว่า เราต้องมี knowledge ก่อน knowledge เมื่อฝึกทำมากๆก็จะกลายเป็น skill skill เมื่อฝึกทำมากๆก็จะกลายเป็นความเชี่ยวชาญหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า mastery mastery ก็คือ ความรู้ลึกรู้จริงหรือเชี่ยวชาญในสิ่งนั้น ดังนั้น condition ที่ผมคิดว่าควรถามตัวเองอะครับผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันควรทำไหม2อย่างเนี่ยคือ1เราลุ่มหลงมันพอหรือเปล่า เราจะสรรเวลาและพลังชีวิตของเราได้พอไหม ถ้าพอก็ไม่เห็นเสียหายที่จะศึกษา นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเราจะทำอันนี้ได้หรือไม่ได้ นะครับ ผมยกเคสตัวผมเองก็ได้ผมก็เคยมี moment นี้เกิดขึ้นนะครับก็ moment นี้ก็เกิดตอนที่เจอโค้ชหนุ่มนี่แหละนะครับ เดิมทีผมก็ใช้หุ้นกับกองทุนมาตลอด ตั้งแต่อายุแบบ20กว่าๆอย่างเงี้ยครับ จนมาเจอโค้ชหนุ่ม ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยอสังหานี่มันก็น่าลอง นะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะณตอนนั้นอ่ะเราก็มั่นใจว่าระดับของความลุ่มหลงหรือว่า passion เรามากพอแหละ นะครับผมก็ศึกษาอ่านหนังสือฝึกคำนวณฝึกวิธีดูทรัพย์นะซ้อมการเจรจาต่อรองนะครับ ทั้งที่รู้ว่าตัวเองก็ทำได้ไม่ค่อยดีหรอกนะครับ ออกเดินดูทรัพย์ใช่ไหมถ้าเรียนกับโค้ชหนุ่มมาก็คือต้อง ลงพื้นที่ดูทรัพย์ใช่ไหมครับเราจะดูผ่านหน้าจอมันดูไม่ได้หรอกมันทำได้แค่สกรีน นะครับผมก็ทำอยู่สักระยะหนึ่งเนาะดูทรัพย์ผมว่าผมดูไปถึงไม่ถึง20แห่งหรอก นะครับ ถามว่า แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงก็คือผลลัพธ์ก็คือผมได้รู้จักตัวเอง ว่า เราลุ่มหลงไม่พอ เราอดทนไม่พอกับการทำสิ่งเหล่านี้ เราทำแล้วเรารู้สึก ขี้เกียจง่ายยอมง่ายเลิกง่าย เราพยายามแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ แล้วพอเรากลับมาที่หุ้นกลับมาที่กองทุนเราก็รู้สึกว่านี่สิตัวเรา นะครับ ดังนั้นจะบอกว่าผมก็เคยผ่านกระบวนการนี้มา ในช่วงที่ศึกษานั้นเราก็ทำเต็มที่ แปลว่าทำควบคู่กันได้ใช่ไหม แต่สุดท้ายเนี่ยถึงจุดนึงเราจะได้เห็นผลลัพธ์เองนั่นแหละจากสิ่งที่เราศึกษา ว่าทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์ยังไง ความรู้สึกที่เราได้สัมผัสความสุข ความท้อแท้ พลังงานต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในเราอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นตัวที่เราต้องฟังมันดีๆว่ามันบอกอะไรเราอะเนาะ ถ้า มันชี้ไปในทางที่ควรทำ ก็ทำครับมีคนเยอะแยะครับที่ทำ2อย่าง3อย่างได้ครับ บางคนมีทั้งหุ้นมีทั้งอสังหาทำธุรกิจอีก นะครับดังนั้นมันจึงไม่ได้มีกฎตรงนี้ครับผมก็ คิดว่าลองไปสำรวจตัวเองดูเนาะ นะครับเดี๋ยวก็รู้คำตอบ นะครับแต่ว่า ก็มันก็มีความยากอยู่ในการตัดสินใจว่าสุดท้ายเราจะเก็บอะไรไว้ นะครับอย่างของผมเนี่ยผมอาจจะพูดเหมือนดูดีก็ได้นะเฮ้ยได้ลองแล้วเราคิดว่าเราไม่ใช่ไงเราถึงกลับมาที่หุ้นกับกองทุน นะครับแต่ถ้าตอบแบบ ถ้าให้คนอื่นมามองอาจจะบอกว่าคุณเอกระจอกเองก็ได้นะ งงไหม คุณเอยอมง่ายเกินไปว่ะ จริงถ้าคุณเอกัดฟันดูซับอีกสักระยะหนึ่งคุณเออาจจะเจอก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงนี้แหละ แต่ความยากตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันขั้นแรกอะไปลองดูก่อนเถอะ เนาะจัดสรรเวลาจัดสรรตารางชีวิต ลองทำดูนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นผม ที่ฝากไปถึงทางเจ้าของคำถามนะครับ ก็ คิดว่าประมาณนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้มีสาระอะไรเหมือนเป็นคำถามที่ให้ได้พูดคุยกันเฉยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่ดูอยู่ก็อาจจะพอได้ไอเดียอะไรบ้างเนาะจริงๆมันกลับไปตอบอย่างอื่นก็ได้นะครับเช่นถ้าไม่ใช่หุ้นกับอสังหาล่ะเป็นกองทุนกับหุ้นล่ะ หรือเป็นการลงทุนแบบแนวระยะยาวกับการลงทุนแบบแนวระยะสั้น อาจจะเป็นคำถามว่าคุณเอครับผมสามารถ long term investment แล้วก็ เทรดระยะสั้น ทำไปคู่กันได้ไหม ศึกษา2อย่างได้ไหมมันจะทำได้ดีทั้งคู่ไหม ก็ผมก็ตอบแบบเดียวกัน คุณเอครับผมจะทำธุรกิจนี้คู่กับธุรกิจนี้ไปด้วยมันจะทำได้ดีไหมก็ตอบแบบเดียวกันครับ อะไรอย่างเงี้ยคือ โดยหลักการมันคือประมาณนี้แหละครับสำรวจตัวเองเนาะ ให้เวลาไปพิสูจน์ พิสูจน์เสร็จก็ฟัง ทำความรู้จักตัวเองดีๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็ได้คำตอบเอง นะครับแต่ถ้าเราตัดโอกาสมันที่ตรงนี้เลยมันก็จบที่ตรงนี้เลยใช่ไหมเฮ้ยมากไปอย่าไปทำเลยมันก็จะหยุดแค่นี้แหละนะครับ ยิ่งช่วงนี้ ผ่านโควิด -19 ไปเนี่ยผมว่า multi-skill multi-market multi อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้อง เราต้องมี skill พวกนี้ครับ เนาะ หุ้นถึงจุดหนึ่งอาจจะมาถามผมก็ได้คุณเด้ครับผมจะศึกษาหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศคู่กันไปเลยไหมเดี๋ยวนี้เปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศก็ไม่แพง ก็ตอบแบบเดียวกัน ได้ทั้งนั้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมถ้างั้นลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ